หกโมงแล้ว ใหญ่ เรารับแล้วนี่ไง
สวัสดีครับต่อเนื่องเป็นคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้นะเก๋าจะไม่ถ่ายแล้วนี่เจอเต่าอีกแล้วเต่ากับดูนกฟลามิงโก
ยับ ป๊าป๊า นี่
อ้าวจะเป็นไงเดี๋ยวเจอเรื่องรับชมกันได้เลยนะครับ
เรา นี่นี่ป๊าป๊าเรามานอนหลับอยู่
ครับนี่ก็คือเต่าน้อย
ไงเห็นไหม
มาเร็วครับไปดูฮิปโปโปเตมัส
พี่บอลได้มาด้วย
ทางนู้นจะเป็นฮิปโปโปเตมัสนะ
พี่บอลได้ไหม
จับมือจับมือรถมา
ระวัง ลูกมา นี่พี่บอลได้มัน กำลังแม่อยู่ นอนแม่จะโดดแล้วย่าจะโดดแล้วนี่
เอาไปที่แม่เลยระวังระวังลื่นลื่นลื่น ค่อยๆเดิน นี่โซนฮิปโปโปเตมัส
โอ้ป๊าป๊า ป๊าป๊าจะเคได้พี่พ่อ
เอาถ่ายรูป mini heart ก่อน ตัวใหญ่มากเลยฮิปโปโปเตมัส
บอกให้น้องอ้าปากก่อนนะลูก
น้องจะอ้าปาก
เอาบอก
มาฝั่งนี้
บอกพี่ให้อ้าปากเลยพี่โบมาแล้ว
นี่มาโยนฝั่งนี้
พี่มาทางนี้เลยลูก
เขามาขึ้น
เขาขึ้นมาแล้ว เอาอ้าปากก่อนถ้าน้องอ้าปากอ้าปากเอาเอาพี่โยนแล้วพี่เขาอ้าปากแล้ว เอาพ่อเอาใหม่พ่อถ่ายรูปไปด้วยนะ
อ่า
เอาพี่อ้าปาก
แม่กล้วย แม่จะกินกล้วย แม่เพื่อจะกินกล้วย
อ้าปากอ้าปากกว้างๆพี่ โอ้โหเพื่อนจะกินกล้วยเหรอลูกลูกลูกอ้าปากแล้ว
นั่นน่าบาแล้ว
ก็โซนนี้เป็นโซนฮิปโปโปเตมัส พอแล้วไป หมดแล้วฝั่งนี้มีอะไรมั่ง ไม่มีอะไรแล้ว นะครับเราต้องคืนรถแล้วเวลาใกล้หมดแล้วนะคุณครับ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน
ที่จริงเราน่าจะส่งแม่กับไอ้ติงไปส่งแม่กับเราที่ไอ้สเก็ตเลยเวนขึ้นไปคืนให้เดียว
มาเพื่อมาเดี๋ยวก็เดินไปแค่ๆเลยตัวนี้มันจะใกล้
เข้ามาเลย
ไปไปเปลี่ยนสะพานดังนั้นแม่ก็ลงก่อนก็ได้
ไม่ต้อง เอองั้นแม่ไม่ต้องเดินไปแล้วเดียว
แม่ลงก่อนก็ได้
มั่น เออ
โอเคมา
เดี๋ยวไปทางงานแล้วเดินกันนั่นให้
มาคืนเว้นไม่มาคืนนะ
ไปแข็งแรงกันเดิน
อืม
ไปแข็งแรงกันจอ
โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูไอซ์สเก็ตกัน
แล้วข้ามแล้วสวนทางแล้วเลี้ยวซ้าย
เออไม่ใช่ไอซ์สเก็ตสิก็เรียกว่า
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวก็เราเวียนทางเดิม นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่คลิปนี้ก็จะสั้นนิด
แม่จะเอาตุ๊กตาหิมะ
เดี๋ยวไปไปไปเห็นไหมได้ได้ได้
นึงนะในทางเข้าเมื่อกี้ที่เรางานมา เนี่ยนั่งมานั่งตรงนี้ก็ได้ นะ
มีชนนี้แล้วด้วย
มันวันเวเวียนได้ทางเดียวมันก็ต้องเวียนขึ้นไปนู่นอีกแล้ว
ไอ้สเก็ตอยู่ไหนอะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะแต่วันนี้ก็สวัสดีครับผม